เป็นมีพระองค์จริงๆเราต้องเชื่อ มีประวัติพระพุทธเจ้า เกิดในตระกูลกษัตริย์ ชื่อของพระองค์ก็ชื่อว่าพระสิทธัตถะ เมื่อเป็น เมื่อเป็นอุปราชเป็นกษัตริย์อยู่ พระราชบิดาของพระพุทธองค์ก็ มีพระนามว่า พระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดาของพระองค์ก็มีพระนามว่า สิริมหามายา พระองค์ก็ก่อนจะมาบวชอายุพระชนมายุ ของพระองค์ได้ยี่สิบเก้า พรรษาคำว่าพรรษาแปลว่าปี พรรษาตัวที่ถูกต้องแปลว่าฤดูฝนหนึ่ง ปีนึงก็มีฤดูฝนครั้งหนึ่ง คือเกิดมายี่สิบเก้าฤดูฝน ของอินเดียก็ถืออย่างนั้น คำว่าพรรษา พรรษานั้นเป็นภาษาสันสกฤต ภาษามคธเรียกว่าวัสสะ ภาษาสันสกฤตว่า วันรสา วันรสา ทีนี้แฝงวอเป็นพอเป็นพรรษา ตามหลักภาษา <coughs> เป็นเชื้อพระวงศ์มีสกุลสา โคตมโคต สากยะวงศ์ มีหลักฐานอย่างนี้ ของมีจริง คำว่าพระธรรมพระธรรม ก็คือหมายถึงว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือมีศีล อย่างหนึ่ง มีสมาธิอย่างหนึ่ง มีปัญญาอย่างหนึ่งเรียกว่าคำสั่งสอน คำสั่งนั่นคือศีล คำสอนนั่นคือธรรมะ ที่เราจะต้องยึดถือปฏิบัติก็คือคำสั่งขั้นต้น คือศีล ศีลที่สำคัญมาก ถ้าเรามีศีลไม่ดีหรือไม่มีศีล ในการที่เราจะทำสมาธิให้เกิดมันเกิดไม่ได้ เกิดได้ก็ ไม่ดี สมาธิคือที่ฝึกกันมาแล้ว ผู้ที่ฝึกมาแล้ว ที่เรียกว่าฌานนั่น ฌานหนึ่งสองสามสี่ เรียกว่าสมาธิ อันนี้ถ้าศีลเราดี มันก็ จิตของเราก็ตั้งได้ดี สมาธิฌานก็แก่กล้า ศีลข้อหนึ่งที่ว่าปานา คือห้ามฆ่าสัตว์ ทุกชนิด ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เมื่อเรา มานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็ต้องยึดถือปฏิบัติตนให้ได้ อย่าเป็นคนบกพร่อง เอายุงกัดก็ตบผางทันที อย่าไปทำ เราต้องอดทนแล้วต้องอดกลั้น ถึงมันจะเป็นตัวสัตว์เล็กน้อย มันก็มีชีวิต มีวิญญาณเหมือนเราเหมือนกัน ไม่มีใครอยากตาย สัตว์มันก็ไม่อยากตาย มันก็ไม่อยากเจ็บเหมือนกับเรานั่นแหละ เราต้องเอาใจเรานี่ไปใส่ในใจของผู้อื่น แล้วเราก็ไม่ทำ ไอ้นี่พูดถึงว่าง่ายง่าย การนี้ที่ลึกลงไป ท่านเรียกว่าเป็นบาป <coughs> บาปมันคือความชั่วผู้ที่ฆ่าสัตว์มันก็ต้องตกนรก นรกก็เป็นของที่มี ไม่ใช่ไม่มี นี่เป็นศีลข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า อาทินนาทานาเวรมณี ก็คือห้ามไม่ให้ลักขโมย หรือถือเอาสิ่งของของผู้อื่น จะเป็นอะไรก็ตามของที่เขามีเจ้าของ เราจะไปถือเอาโดยพลการ ไม่ได้บอกเขาให้รู้ ก็ถือว่าเป็นอทินนาทาน หรือลักหรือขโมย ก็ผิดศีลอีกนั่นแหละ หากเรา อยากได้อะไรของเพื่อนของฝูง เราก็ขอ บอกเจ้าของก็เสีย อยู่ในวัดนี่ก็เหมือนกันของสงฆ์ของ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของที่เขาบริจาคเขาถวายมาเป็นทาน เราต้องดูแลอย่าทำให้เสียหาย หรือเอาไปทอดไปเอาไปทิ้งไปขว้าง ทำให้เสียหาย มันก็ต้องเคราะห์เข้าในศีล ข้อนี้ด้วย เพราะของสงฆ์ไม่ได้มีใครให้เรา <coughs> ใช้ยืมใช้ได้ แต่ว่าต้องเก็บไว้ที่ ต้องรักษาให้ดี มันเป็นไฟมันเผาไหม้ให้เราตกนรก นี่ ข้อที่สาม ข้อกาเม ไอ้นี่เรา ยังไม่ถึงขั้นคือว่าความเป็นชู้ กับสาภรรยาหรือลูกสาวผู้อื่น ลูกสาวเขาหลานสาวเขา หรือ เหลนเหลนหรืออะไรของเขาที่มีผู้ปกครอง หรือว่า เมียเขา ไปทำผิด ที่เป็นชู้ไม่แบบเมียเรา มันก็ผิดศีล ข้อที่สี่ ก็คือว่า เราจะไม่พูดโกหก นี่สำคัญมาก แล้วศีลข้อนี้มันมีปลีกย่อยไปอีก ไม่พูดโกหกด้วย ไม่พูดคำหยาบด้วย ไม่พูดส่อเสียดทิ่มแทงผู้อื่น ให้โกรธให้เสียใจด้วย แล้วก็ไม่พูดเรื่องเหลวไหลตลกคะนองคำหยาบคาย ให้หัวเราะ ขอให้กัน เราต้องไม่พูด พูดคำหยาบเราก็ไม่พูด พูดเหลวไหลเราก็ไม่พูด ต้องเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยมวาจา ศีลข้อสี่มีผิดสี่อย่าง ที่ขาดศีลก็คือพูดโกหก พูดคำหยาบนั่นเป็นศีลบกพร่อง พูดส่อเสียดก็ศีลบกพร่อง พูดเหลวไหลก็ศีลบกพร่อง ไม่ถึงขาด แต่ที่ขาดคือพูดโกหก อันเราต้องรักษาสัจจะให้ได้ ศีลข้อที่ห้า คือการดื่มสุราคือกินเหล้ากินเบียร์กิน ไอ้สูบฝิ่นสูบกัญชาสูบฮีโรอีนดมทินเนอร์ อะไรเหล่านี้ เป็นการผิดศีลทั้งสิ้น อันเราอย่ามี อันนี้เราทุกคนเมื่อเข้ามา เอาเอาพระศาสนาเป็นที่พึ่งของเราแล้วเราก็ต้องนึก ถึงศีลที่พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้ว่าเป็นพระธรรม แค่นี้ที่สั่งสอนเราอยู่ ที่นั่งแสดงธรรมให้เราฟังนี้เรียกว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ครั้งแรกที่มีน้นทางพระพุทธเจ้า ที่จัดเป็นคณะสงฆ์ก็มีอยู่พันสองร้อยห้าสิบรูป ซึ่งเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์นั่นหมายถึงว่า เป็นผู้หมดจากกิเลส ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนพวกเราหรือเหมือน สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้อีกว่าไม่มี นิพพานคือหมายความดับขันธ์คือตายแล้ว ไม่มาเกิดอีก เสวยความสุขอย่างเดียว ไปจิตไปอยู่ที่สุขไม่มีอีกก็มาเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าพระนิพพาน ที่เราเข้ามาบวชนี่ เข้ามาปฏิบัติเพื่อเดินทางไปพระนิพพาน ถึงแม้ว่า เรายังจะต้องออกไปศึกษาเราเรียนศึกก็ตาม แต่ว่าได้เราได้มาสร้างบุญสร้างกุศลในการที่จะเข้ามา ตั้งแต่เป็นนาคไปทีนี้ก็เริ่มสอนให้รู้จักรักษาศีล แล้วเริ่มสอนให้รู้จักรู้จักทำสมาธิ เมื่อเรารู้จักรักษาศีลได้ไม่ขาดไม่บกพร่อง ไม่ด่าง ไม่เปื้อน เราก็เป็นผู้มีปัญญา เมื่อเรารู้จักทำสมาธิที่ทำฌานให้เป็น ตั้งแต่ฌานหนึ่งฌานสองขึ้นไป เราก็เริ่มมีปัญญา เราได้ทันที เมื่อเข้ามาในเข้าหามาหาพระพุทธศาสนาเราก็ได้ศีล เป็นบุญ เราได้สมาธิ ก็เป็นบุญมาก ได้ปัญญายิ่งเป็นบุญมากขึ้น และบุญที่มากที่สุดอยู่ที่สมาธิกับปัญญา เป็นบุญที่สูงมาก ศีลนี่เป็นบุญ ขั้นกลาง บุญขั้นต้นคือทานให้ทานต่างๆนั้น เป็นบุญขั้นต้น บุญขั้นที่สองก็คือศีล บุญขั้นที่สามขั้นสูงสุดคือสมาธิ ทางการเข้ามาบวชนี่ ทางทุกๆคนให้มีศรัทธาคือความเชื่อ ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โดยพระสงฆ์เป็นผู้สั่งสอนเราอยู่ พระศาสนาที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มาจากที่พระสงฆ์เราสืบกันมานั่นเอง สืบกันมาโดยปฏิบัติตามพระธรรม วินัย คือศีลและธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนจารึกลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว มาปฏิบัติตามกัน จึงมีพระสงฆ์สืบเนื่องมาถึงปัจจุบัน ถึงแม้จะมีพระสงฆ์สมมติมาก พระสงฆ์ที่บริสุทธิ์มีน้อย หรือแทบจะไม่มีเลยก็ตามแต่ก็ยังมีพระสงฆ์อยู่ในโลกนี้ ให้เรารู้อย่างนี้ไม่ใช่ของไม่มี อันเมื่อเราเข้ามาบวชเข้ามาเป็นผู้ที่จะบวชจะเรียนแล้ว อย่าให้ต้องถือว่าเราถูกบังคับไม่ใช่ คือสอนให้เรามีความสำนึกเอง ว่าทำผิดทำชั่วนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น และที่หนักที่สุดคือเป็นบาป ที่เป็นบาปที่โทษของความเป็นบาป คือทำให้เราต้องตกนรกหมกไหม้ นี่ มันผิดตรงนี้ มันแย่ตรงนี้ อันนี้ถ้าทำดีทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลดี มันให้บุญกับเรา เราตายจากนี้ไป ไม่ไปลงนรก เราก็อย่างต่ำที่สุดก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนชาตินี้อีก เกิดสูงขึ้นไปก็เกิดเป็นเทพยดา ไอ้นี่ก็ของมีจริงอีก หลวงพ่อขอยืนยัน ว่าของทั้งหมดนี้มีทั้งนั้น ทั้งนรกก็มีจริงๆ สวรรค์ก็มีจริงๆ พรหมโลกก็มีจริงๆแล้วก็พระนิพพานก็มีจริงๆหลวงพ่อรู้จัก ได้พบได้เห็นจากการปฏิบัติหรือที่สอน ให้พระสอนพวกเราให้ปฏิบัติให้นั่งกรรมฐานนั่นแหละ ที่เราจะพบนรกได้สวรรค์ได้ พบพระนิพพานได้ ต้องไปทางสมาธิ ให้เกิดปัญญาเพื่อจะละกิเลส กิเลสก็คือความชั่ว ความโลภความโกรธความหลงเป็นกิเลส ถ้าเราไม่เชื่อเราไม่ทำตาม ก็เรียกว่าเราหลงเราโง่ ถ้าเราเชื่อเราทำตาม คำสั่งสอนก็เรียกว่าเราเป็นผู้มีปัญญาเป็นคนมีความฉลาด คนทุกๆคนเกิดมาในโลก ปรารถนาความสุข ความสุขในโลกเมื่อเรารักษาศีลดีให้ทานรักษาศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญา ก็เป็นคนดีพร้อม อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขในขณะที่เป็นมนุษย์ ตายแล้วยังไม่ถึงพระนิพพาน เราก็ยังได้ไปเกิดที่สุข ในโลกสวรรค์ ให้อย่างต่ำ ย่อหย่อนไปบ้างในทานในศีล ก็ยังได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก คนที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ เป็นผู้มีโชคดีมากแล้ว ถ้าเกิดต่ำกว่ามนุษย์แล้ว ไม่มีโอกาสที่จะทำความดีได้เลย กันที่วัดนี่เห็นเยอะแยะ เสียงมันร้องแอ๊กแอ๊กนั่นน่ะมันก็สุนัข ลูกสุนัข หมูหมาเป็ดไก่ หมีลิงอะไรมีทั้งสิ้น ตัวเหล่านี้เราดูเอาเถอะ มันมีโอกาสทำความดีรักษาศีลได้ไหม ไม่มี มันมีโอกาสให้ทานได้ไหมไม่มี ไม่ต้องอย่างอื่นนะให้ทานก็ไม่ได้รักษาศีลก็ไม่ได้ คราวนี้เมื่อทำความดีไม่ได้ มันก็ทำแต่ความชั่วเรื่อยไป ทางการที่เรามันเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกว่าจะหมดเวรหมดกรรม ที่มันทำไว้ก็เพราะศีลนี่แหละ จึงจะได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่รู้นานสักเท่าใด นานมาก ฉะนั้นเราทุกคน เมื่อเข้ามานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ให้มีความเชื่อคือศรัทธา จงเชื่อ ในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เมื่อมีศรัทธาแล้วเราก็ต้องมีความเพียร ความเพียรที่จะรักษาศีลให้ดี ความเพียรที่จะทำสมาธิให้ดี เพื่อให้มีปัญญา ความเพียรรักษาจิตของเราให้ดีอย่าคิดชั่วคิดบาปคิดทำชั่วคิดทำบาปให้คิดแต่ทำดีคือบุญกุศล ทำทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมคือทำสมาธิ เราฝังจิตใจลงไปในใจของเรา พยายามมีความอดทน ต่อความกรากกรำ อดหลับอดนอนมันดึกดื่น ต้องทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูทำนั่นทำนี่ย่อมเหน็ดเหนื่อยเป็นธรรมดา แต่การกระทำของเราทุกอย่างที่ทำในวัดนี้ จะปัดจะกวาดเช็ดขี้หมูขี้หมาอะไรก็ตาม เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสิ้น เราให้ทานอย่างอื่นไม่ได้ เราก็ทำอย่างนี้ก็เป็นบุญกุศล เพราะเรามาอยู่วัดเราไม่ต้องเอาข้าวมากิน เราก็กินข้าวของที่วัด วัดมีให้เรากินอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังสั่งสอนศีลธรรมให้กับเราอีกด้วย เราไม่ต้องออกอะไร เราเป็นแต่ใช้กำลังกายที่มีอยู่ รับใช้วัดเป็นศิษย์ของวัดเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเป็นศิษย์ของพระหรือเป็นศิษย์ของพระศาสนา เราทำอย่างนี้ถูกต้อง แม้แต่พระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนาม ก็ต้องทำทั้งสิ้น เราเห็นอย่างนี้เราอย่ามีความเกียจคร้านทุกคน ช่วยกันรักษาความสะอาดให้เรียบร้อย ถ้าเรารักษาความสะอาดให้เรียบร้อยวัดเรานี้เรียบร้อย ที่อยู่ของเราคือกุฏิที่เราจะอยู่อาศัย ก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย หญ้าคาชายคามีทำให้เรียบร้อยเพราะเราถากหญ้าได้ถอนหญ้าได้ นั้นพระทำไม่ได้ เราเป็น มนุษย์อยู่เราเป็นคฤหัสถ์อยู่ทำได้ทั้งสิ้น แล้วคนเราทำให้ทำงานนั้น มันก็เป็นคนหงิกคนงอ คนเกียจคร้านนั้นเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยในโลกนี้ เกิดเคยเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้าเป็นคนเกียจคร้านแล้วท่านเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีคุณค่าอะไร เป็นเหมือนกับขยะที่หนักแผ่นดินอยู่เท่านั้นเอง เพราะว่า ไอ้คำว่าขี้ขี้ ขี้หมูขี้หมาขี้ควายขี้คนขี้สัตว์เดรัจฉานทุกชนิด มันเอาไปทำประโยชน์ได้ทั้งนั้น เอาไปใส่ใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยมันก็ไปบำรุงให้มี ใบ มีต้นเจริญงอกงามมีดอกออกผล ออกมาให้เรากินได้ที่เหล่านั้น แต่เมื่อไอ้ที่เกียจที่คร้านเอาไปใส่อะไรไม่ขึ้นทั้งสิ้น ไม่มี ใครก็ตามอยู่ในโลกถ้าเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านไม่ทำอะไรคนนั้นจนจนตาย ต้องขอทาน ไม่มีใครจะจะเลี้ยง หาเลี้ยงชีพตนเองได้ไม่พอขี้เกียจขี้คร้านฉะนั้นการที่เราฝึกฝน ตัวเราตั้งแต่ยังเด็กๆเล็กๆจนโตเป็นหนุ่มเป็นผู้ใหญ่ มีความขยันหมั่นเพียรคือวิริยะ แล้วก็มาศึกษาปฏิบัติธรรมมาบวชมาเรียนก็มีวิริยะทุกอย่าง คือความเพียรทั้ง กิจการงานความเพียรทั้งการปฏิบัติความเพียรทั้งการรักษาศีล ก็ต้องมีความเพียร แล้วก็เราต้องเป็นผู้มีสติ จะทำอะไรนั้นมีสติอยู่เสมอระลึกถึงเสมอ จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จะปัดจะกวาดจะเช็ดจะถู ตาดูอยู่เห็นอยู่ ทำให้สะอาดทำให้เป็นระเบียบ อย่าดูดาย ที่ขยะเล็กน้อยใบไม้ใบหนึ่งก้นบุหรี่ก้นหนึ่ง กระดาษชิ้นหนึ่ง ชิ้นเล็กชิ้นน้อยต้องเก็บให้สิ้น จึงเรียกว่า เป็นผู้มีสติ เมื่อมีสติแล้ว เราดูทุกอย่างคือมันเห็นอยู่ เราดูเราเห็นมีสติ เรารู้เมื่อมีสติมันก็รู้ว่านี่คือขยะ เมื่อมีสติแล้ว เราก็สามารถจะคุมจิตเราได้ เมื่อจิตของเรา มีสติคอยคุมคอยเตือนจิตของเรามันก็มีปัญญา เมื่อมีปัญญามันก็รู้ว่า ไอ้นี่เป็นขี้ขยะมันสกปรกไอ้นี่ขี้หมาขี้ไก่มันสกปรก มันอยู่บนถนนหนทางก็ทำความสะอาด เช็ดถูเสียหรือล้างเสียให้สะอาด ความสะอาดทุกคนย่อมต้องการ ไม่มีสักคนเดียวต้องการความสกปรก แล้วก็นอกจากนั้น เป็นอนามัย เรารักษาร่างกายเราให้สะอาด รักษาที่อยู่อาศัยของเราให้สะอาด โรคภัยต่างๆที่จะมาเบียดเบียนเรามันก็มีน้อยหรือไม่มีเลย เรียกว่าเป็นผู้มีอนามัยดี นี่เราเป็นผู้มีสติ จิตคิดจะทำความชั่ว จิตสติก็คอยข่มไว้รู้อยู่ เมื่อรู้อยู่ สติรู้อยู่มันก็เตือนได้ เตือนจิตห้ามจิต จิต เมื่อมีสติอยู่ปัญญามันก็มีแหละ เพราะปัญญามันอยู่คู่กับสติ จะทำอะไรผิดอะไรถูกปัญญามันรู้ ทีนี้เมื่อเรามีสติปัญญาก็ใช้ได้ทันที ทีนี้ การที่เรา จะ ให้เป็นผู้เจริญก้าวหน้า ก็ต้องมีสมาธิ ทำสมาธิ ต้องเอาใจใส่ต้องมีศรัทธาคือความเชื่อ แล้วก็ต้องมีความพอใจฉันทะคือนี่เป็นกำลังเออเป็นอำนาจ ถ้าที่เรามีสติ มีทำสมาธิคือฝึกกรรมฐานฝึกนั่ง นี่เพื่อให้เกิดปัญญา เมื่อจิตของเราสงบดี ได้เต็มที่ก็มีปัญญาเกิดขึ้น ความรู้ความคิดต่างๆมันก็เกิดขึ้น ด้านโลกด้านโลกิยะ และทีนี้เมื่อปฏิบัติสมาธิได้สูงขึ้นไป ความรู้ขั้นสูง ก็มีขึ้นอีก ความรู้ตามธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยตรง ที่เรียกว่าญาณคือความรู้ความเห็น การรู้การเห็น ด้วยตาภายในคือตาในหรือเรียกว่าตาจิต ที่เรียกว่าญาณ เป็นตาทิพย์หูทิพย์ อย่างนี้เป็นพวกญาณ นี่แหละคือวิชาของพระพุทธเจ้า ยังมีอีกวิชาอื่นอีกแต่มีอธิบายเพียงขั้นต้นๆ ให้มีความเข้าใจกัน ไม่ใช่ทำเพราะถูกบังคับให้ทำคือทำตาม พระพุทธเจ้าของเราพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์ออกบวชแล้วหนีออกบวช หนีราชสมบัติออกบวช หนี พระชายาหนีพระราชบุตรออกบวช ออกบวชแล้วก็พระองค์ก็รักษาศีล รักษาศีลแล้วพระองค์ก็ทำสมาธิ ทำสมาธิอยู่ตั้งหกปี พระองค์ก็มีปัญญาตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาจากการรักษาศีล ดีแล้วก็ทำสมาธิ ถูกต้องมีญาณเกิดขึ้น สามารถระลึกชาติได้สามารถทำกิเลสให้หมดไปจากจิตได้ความโลภความโกรธความหลงหมดไปสิ้น เรียกว่าหมดอาสวะ พระองค์ก็เป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้การสั่งสอน ที่หลวงพ่อสั่งสอนอยู่นี้ ก็คือสั่งสอน ตามแบบที่พระพุทธองค์ทำนั่นแหละ แต่เราจะได้จะถึงแค่ไหนเราอย่าไปคำนึง มันอยู่ที่ บุญบารมีของเราทุกคนที่สร้างมาด้วย ทุกๆคนที่จะเข้ามาบวชมาเรียน ในพระพุทธศาสนานี้ ต้องเป็นผู้มีบุญบารมีมาแต่อดีตชาติทั้งสิ้น ไม่ใช่อยู่เฉยๆจะมาโผล่ขึ้นมาได้การจะ เข้ามายึดถือเอาพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงของเราได้นั้น เป็นเพราะบุญบารมีแต่อดีตอดีตชาติเราสร้างมาทางนั้น ให้เราเข้าใจการที่เราได้มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธองค์นี้ เราเป็นผู้มีบุญมีวาสนามาทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อเข้ามาถึงแดนแห่งพระศาสนาแล้ว เราก็ต้องเป็นผู้กระทำตนของเราให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ประพฤติตนให้เรียบร้อย อย่าเป็นคนดื้อคนรั้นคนว่านอนสอนยาก อันเป็นขวากเป็นหนามของพระศาสนา แล้วก็เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจของครูอาจารย์ผู้เจตนาดีมีเมตตากรุณาต่อเรา เราต้องทำตัวของเราให้เป็นที่รักใคร่เป็นที่น่าเอ็นดู ของ ครูอาจารย์และพระสงฆ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัด เราทุกคนมุ่งทำแต่ความดีให้เกิดความดีขึ้นทั้งทางกายทางวาจาทางวาจาและทางใจได้แล้ว เราก็เป็นผู้เจริญเป็นผู้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ธรรมะอบรมขั้นต้น เพียงย่อๆให้รับออกไปปฏิบัติกันฉะนั้นจบธรรมะเพียงเท่านี้ สาธุยกมือ